เอ่อตัวตัวหลักตัวหลักๆเราเนี่ยต้องพักพักหลายตัวบาดเจ็บด้วยแล้วก็แต้มสะสมอะแต้มสะสมหกแต้มเนี่ยต้องพักหนึ่งแมตช์เพราะฉะนั้นตัวหลักๆเรา เนี่ยขาดไปตัวหลักสองตัวเพราะเกมมันเลยเปลี่ยนเลยเพราะว่า อย่างแบ็กซ้ายธินกรธินกร ขาดไปเนี่ยเกมเกมลุกเติมเกมลุกอะไรพวกนี้เราก็จะขาดไปแล้วก็กลางรับ กลางรับอีกตัวนึงเราเราต้องพัก เพราะฉะนั้นมันก็ขาดไปเยอะเกมก็ขาดไปเยอะครับก็มีส่วนมีส่วนเหมือนกันเพราะว่า ตอนนี้ตอนนี้ในในกลุ่ม ที่สองที่สามที่สองที่สามที่สี่มันเกาะกลุ่มกันอยู่ก็กดดันเด็กก็ตั้งใจเต็มที่แล้วก็ เรามีมีแมตช์ติดติดกันด้วยแล้วมีมีบาดเจ็บมีอะไรกันอยู่เนี่ย
ตอนนี้เราตกมาอยู่อันดับสี่เนี่ยอาจารย์คิดว่ามันมันมันจะ
ตามได้สิ ก็ก็ก็ยังลุ้นยังลุ้นกันอยู่เพราะว่าอ่าง อ่างทองเนี่ยต้องต้องเจอระยองต้องเจออยุธยาด้วยเพราะนั้นเราก็ยัง ไม่ไม่เสียกำลังใจเราก็จะทำหน้าที่ดีที่สุดอ่ะ